เขาอยู่ไหนกันแล้วพี่ต้น
ไม่รู้เขาไปส่งกูเอด้วยไหม ฮะ
เมื่อมาอยู่ที่เขาเลย
ไหนอะแกเฟิร์สมาแล้วมาเก็บกันแกงก่อน เฮ้ยกว่าเดิมนะ
แล้วหัวกิน285
เออ
ไปกินด้วย เมาแต่หัวเมา285หนักหัว
เฮ้ยนั่นมาสองไหม
สวัสดีจ้า เช้านี้ฝนตกโอ้ยอากาศดีเนาะ ตอนนี้ก็7 โมงกว่า บรรยากาศดีมากเลย เมื่อวานก็ลงไป ว่ายน้ำตรงโน้นแหละ ฝึกว่ายน้ำ ว้าว ว้าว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  มันดับแล้วเหรอพี่หรือว่าได้อยู่
อ๋อยังนึกอยู่
อ๋อโอเคเดี๋ยวจะเอามาหน้าต่อ ร้อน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  เดี๋ยว หาจานแบ่ง อุ้ยหมึกอร่อยมันหอม หอมเตาย่าง
อะไรนะ
หมึกมันอร่อยมันหอมเตาย่างพี่ หอยได้พอดี
ว้าว ว้าว
เอามะนาวมาเลยครับมะนาวมะนาว
ว้าว
ปลาปันให้ไป300นี่ใช้
โอ้ยพี่โชคดีอ่ะ
ปาไป 500
2,000
มะนาวมาด้านนี้
เอามะนาวนะ
เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มเดี๋ยวเสร็จ
เอาแล้วผักอ่ะผักอ่ะเอามา
ข้าว
เอาผักมีด้วยเอามาเลย
เอานี่แกงจืดกุ้ง
แกงจืดทำต้มจืดสดน้ำ
โอเคเอามาเลย
น้ำพออ่ะ
เดี๋ยวจัดเองแบบฟังกันนะ
แล้วก็คนออยู่นี่
เดี๋ยวแม่ครัวจัดให้
เอาเลย เอาคนอไหม
อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่คนอ
ใช่
ไม่ใช่อยู่ที่มือฝีมือใช่
ไม่ใช่
ไม่
ไหม
ฝีมือ
อร่อยก็ไม่รู้ทำเพื่อหมูบดเขาปรุงไหมแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวทำให้เอง
เอาได้เปิดแก๊สได้อะ
ไม่ยากหรอก เปิดแล้วจิ๊ตุ๊ดทำให้จิ๊ตุ๊ดเก่งไอเราก็ปั้มตั้งนานไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวเรียงแบบเรียงให้อุ้ย
เอาผักมา
นะทำข้าว
ล้างก่อนไหม
เรียง
ถูกไหม
ก่อนนะ
เอาผักมาล้างก่อนไม่เอาเม็ดเปียก
นี่
ปล่อยตุ๊กมาตกขึ้นมาเลย
เยี่ยมเลยเป็นลูกเยี่ยม
ทุ่งพ่อวะ
ไปจากตัว ไม่ต้องรู้
อืม
อืมไปแล้ว
ไหนอะกดไงอะนี่ เสียบปลั๊กยังวะ ไม่เสียบปลั๊กทีอะ
ว้าวว้าว
อ๋อต้องหาต้องมา
ไอ้พวงรุ่นนี้ไอ้พวง
ตรงนั้นมันไม่มีปลั๊กใช่ไหม ไปหาตรงที่อันนู้นก็ได้มอสที่ว่าพวกนี้มันดูทีวี
ทำอะไรคะ ลวกหอย ลวกหอยอบปลาแล้วก็ย่างปลาหมึก ทำไอ้ที่มันมีอยู่ให้มัน ช็อกเหรอ สองสาวทำอะไรกันอ่ะ
ดับที่ล้าเนี่ยมันจะคนละแบบอะ
ไม่มันเห็นมันก็ต้องมาไม่จัด
เรียนพอเป็นไง
เออเรียนพอช่วยตัวเองได้
ให้เรียนตัวเองได้
ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนถึงขั้น
เอ็ดบาน
วันนี้เหนื่อยเร็วไป
เร็ว
เอามาเร็ว โอ้ย
จำข้าวไหมใส่ไข่ไหม
กินได้ไข่อ่ะ
ใส่ไข่ใส่ไข่โอ้ยหน้าเหรอ
ขาย
ใช่